ผมโทรไปไล่บี้งานเป็นวันอาทิตย์ ปรากฏว่าพอไล่บี้น้องๆในบริษัทเนี่ย Gen X แบบผมเนี่ยไม่มีทางเข้าใจ Gen Y แบบเขาอะผมอยู่ใน Startup Mode เว้ยคุณต้องช่วยผมแน่อะไรเงี้ยที่ทำงี้ไม่ให้เกียรติกัน น้องๆที่อยู่รอบตัวก็จะรู้สึกผมมีรังสีอำมหิต ผมพูดอะไรก็จะทำด้วยความกลัว วันหนึ่งน้องลาออกพร้อมกัน 3 คน partner ก็เรียกหากัน พี่ปองทำอะไรวะ พี่ปองหยุดเป็น MD ก่อนเลย หยุดเลย เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่มันถึงขั้นให้เราหยุดทำในสิ่งที่เราเชื่อเลยเหรอ หรือว่าเราแม่งไม่เหมาะตรงนี้ หรือเราแม่งทำไม่ได้เราต้องเลิกวะ ผมถึงเข้าใจว่าจริงๆ Agency มันคือ people business ถ้าเราไม่ได้ใจคน เราดูแลคนไม่ดี ไม่มีใครอยากทำงานให้หรอก
สวัสดีครับ ผมโจไตรเทพนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในรายการโคตรเฟลนะครับ ในวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับคนที่เรียกได้ว่าเป็น content creator ยุคบุกเบิกนะครับ ตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นบล็อกเกอร์อยู่เลยนะครับ และต่อมาเขาก็ได้ก่อตั้งนะครับ บริษัทที่พูดได้ว่าเป็น PR ดิจิทัลแห่งแรกของประเทศไทยสำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสื่ออยากเรียนรู้ด้านสื่อ เรียนรู้ด้านการทำคอนเทนต์ เรียนรู้ด้านดิจิทัล หรือคนที่เป็นผู้ประกอบการและอยากที่จะเรียนรู้วิธีคิดของผู้ประกอบการในยุคใหม่ยุคดิจิทัลเนี่ยเหมาะกับคุณแน่ๆนะครับนอกเหนือจากด้านเหล่านี้แล้วเราก็ยังได้เรียนรู้จากชีวิตของพี่ปองด้วยนะครับ พี่ปองจักรพงศ์นะครับก็เป็นผู้ที่ก่อตั้ง Moonshot Digital บริษัท PR Digital แห่งแรกของประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ไป
โปรปลั๊กอินศูนย์รวมอุปกรณ์เสียงและคอนเทนต์ครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพ เรามีทุกสิ่งที่คุณตามหา สนใจสั่งซื้อหรือเยี่ยมชมสินค้าผ่านเว็บไซต์ proplugin.com วันนี้ทุกเสียงทุกคอนเทนต์เริ่มต้นที่นี่
ปองจักรพงษ์คงมาลัยฮะก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Moonshot Digital ครับทำงานสายสื่อสารแบรนด์มา 20 ปีแล้วมั้งครับ
ช่วงวัยเด็กกว่าที่พี่จะมาเป็นพี่ปองอย่างในทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ชีวิตในวัยเด็กของพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเป็นลูกข้าราชการ แล้วก็คุณแม่เป็นครู เจอคุณพ่อบ้างแต่ไม่เยอะ ปีหนึ่งผมก็อาจจะเจอคุณพ่อสักประมาณ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย ก็เรียนโรงเรียนผู้หญิง เรียนราชินีบน
หมายถึงพี่เรียนโรงเรียนผู้หญิง
ใช่พอคุณแม่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนั้น คุณพ่อผมเขาก็กลัว เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะชอบสังคมผู้หญิงไหมอยากให้เจอผู้ชายบ้างก็เลยย้ายผมไปวชิราวุธ
ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงส่งเขาไปอยู่โรงเรียนประจำพี่
เขาอยากให้เราพึ่งพาตัวเองได้ คือคุณพ่อเป็นข้าราชการนะ แกก็จะมีความคิดว่าอยู่โรงเรียนแนว ทหารแนวอะไรแบบนี้มัน
วินัยหน่อย
วินัย discipline เป็นสิ่งสำคัญอะไรเงี้ย
อืม
เข้าไปวันแรกจำได้เข้าไปต่อยกับเพื่อนเลย
ต่อยเลย
ต่อยเลยต่อยเลยเราโดนต่อยเราถูกต่อยกองนะ
อ๋อ
เพราะว่าคนอื่นมันเก่งกว่าไงแล้วเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อนี่ไม่ใช่โลกที่เราเคยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเราต้องปรับตัว
จะจบวชิราวุธแล้วพี่ไปเข้าเรียนที่ไหนต่อ
เราไปราชวินิตมัธยมแต่คราวนี้คือมาเจอสหศึกษามันก็อีกแบบหนึ่งอยู่โรงเรียนนี้อีกประมาณ3ปีผมก็ย้ายไปอยู่โยธินบูรณะตอนม.ปลายเราก็พยายามค้นหาตัวเองอยู่ คือช่วงม.ปลายมันก็อยู่ในช่วงที่ว่าทุกคนต้องคิดถึงอาชีพในอนาคตทุกคนต้องคิดถึงมหาวิทยาลัยวัยรุ่นปกติเราก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าตัวเองเราชอบอะไรบ้างบอกพ่อว่าอยากเรียนนิเทศศาสตร์พ่อก็บอกว่าไม่เหมาะมั้งเขาก็บอกว่าให้ผมไปเรียนนิติศาสตร์ผมก็ไปสอบเข้านิติศาสตร์ที่ ABAC ก็ตามใจคุณพ่อไปพอ
ตอนนั้นที่ตามใจคุณพ่อ
ครับ ครับ
ตัวตนข้างในพี่รู้สึกไง
มันไม่ได้โอเคหรอก
อืม
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะรู้ว่าเรามีอย่างอื่นที่ดีกว่านิติหรือเปล่าช่วงแรกเราตั้งใจเรียนทุกคลาสเลยนะ
ครับ
นั่งท่องตัวบทเป็นบ้าเป็นหลังอะแล้วเราก็แบบว่าอะไรวะเนี่ย เจอตัวเองอีกทีหนึ่งก็คืออยู่ที่สโมคือสโมสรศึกษาที่ ABAC ตอนนั้นน่ะอยู่ music club กับไอโตซิลิฟูชมรมเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยแทบไม่เข้าเรียนเลยพอเข้าไปในห้องเรียนเรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ตัวเราเลยผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อพึ่งพึ่งมันก็บอกว่ามันไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเรียนอยู่เหมือนกันมันว่าจะไปสอบเข้านิเทศศาสตร์ที่รังสิตแต่สิ่งหนึ่งที่แวบขึ้นมาในหัวก็คือภาพคุณพ่อ
อืม
ก็เลยพยายามหาเหตุผลมา support ตัวเองว่าการที่เราจะย้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอเคผมก็เริ่มต้นจากการไปคุยกับคุณแม่ก่อนเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจพ่อ
อืมอ๋อคุณแม่บอกเลยไม่ต้องสนใจพ่อ
นี่คือชีวิตของปอง ปองอยากเรียนอะไรแม่จะสนับสนุนให้เต็มที่แต่ไม่ช่วยพ่อคุยนะ <laughs> แต่ไม่ช่วยพ่อคุยนะ
<laughs> ก็คือตอนนั้นตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็จะย้ายไปนิเทศแน่นอนย้ายมหาลัยแน่นอน
ไปคุยกับอาจารย์กฎหมายอาจารย์ครับผมคิดว่าผม จะย้ายแล้วล่ะครับโอ้คุณคิดถูกแล้วล่ะ <laughs> ผมก็แบบ
<laughs> อาจารย์พูดอย่างนั้นเลย
อาจารย์พูดอย่างนั้นเลยขอโทษนะพูดตรงๆนะแล้วออกมามันก็จะคุณภาพไม่ดีด้วย
อืม
แล้วผมก็โอนย้ายเครดิตจาก ABAC ไปสอบที่ม.รังสิต ตอนแรกพ่อก็ไม่รู้นะไปหา พ่อที่บ้านที่สิงห์บุรีก็ไปบอกเขาว่าจะย้ายแล้วนะเขาก็ไม่โอเคมากๆแต่ตอนนั้นผมสอบเข้าได้แล้วผมมีอยู่ choice เดียวที่เหลือคือผมต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นเทอมแรกที่ผมเข้าไป จาก 2.1 ล่อแร่ที่ ABAC พอไปที่นู่น 3.8 เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างพยายามให้ Advance กว่าทุกคน เพื่อให้ผมเรียนตัวนี้ได้ดี แล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ทำงานอะไรบ้างพี่
ผมไปเป็นดีเจในสถานีวิทยุ
อ๋อเหรอเป็นดีเจตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ไม่ได้เป็นดีเจเริ่มต้นจากรับโทรศัพท์ เอาเพลงอะไรดีครับ อ๋อ ขอเพลงของพี่อู๋ธนาธร TNT
อ่า
ผมเป็นคนแบบจดคิวเพลง แล้วก็เรียงเพลงทำ playlist จบมาเตะฝุ่นอยู่ 6 เดือน
ทำไมอ่ะพี่
เด็กจบใหม่ไม่มีงานทำไม่มีประสบการณ์
พี่มีประสบการณ์ในการทำงานช่วงระหว่างเรียนมาแล้วนะ
ทำงานรับโทรศัพท์อยู่สถานีวิทยุจัดเรียงเพลงนึกออกไหมคุณพ่อผมเนี่ยถึงมันจะมีเรื่องมีราวเป็นระยะนะแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณสุนทรีลิมทองกุล
เอา
แกเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
ครับครับ
ปองเดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไปหาเพื่อนพ่อคนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปฝากงานผมเป็นนักข่าวรุ่นสุดท้ายที่คุณสนธิสอนเขียนหนังสือด้วยตัวเองแกเรียกผมมาตอน 7 โมงเช้าทุกวันให้มาที่ออฟฟิศเขียนไดอารี่ส่งให้ผมทุกวันแล้วแกก็นั่งวิจารณ์ให้ทุกวันทุกเช้าตอน 7 โมงเช้าเนี่ยสิ่งที่แกช่วยผมวันนั้นกลายเป็นผมเขียนหนังสือเป็นตลอดชีวิตเรานั่งเขียนข่าวบันเทิงไปเราก็พบว่าสิ่งที่เราทำตอนนั้นเนี่ยพอทำมันเริ่มวนลูปรู้สึกว่าเรามีสิ่งอะไรที่เราอยากทำมากกว่านี้เราก็เริ่มมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆแผนกข้างๆเนี่ยเป็นโต๊ะข่าวธุรกิจการตลาดบางทีคนมันยุ่งทำกันไม่ทันเฮ้ยปองช่วยข่าวนี้หน่อยได้ไหมปรากฏว่าไอ้ตัวละครนี้มันอยู่ในเรื่องเนี่ยเก่งจังนะทำไงนะวันหนึ่งเราจะเป็นได้แบบคนพวกนี้แต่ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมก็จะเป็นคนที่เขียนถึงเขา
ครับ
แต่ผมจะไม่ใช่ตัวละครที่ถูกเขียนถึง
ครับเส้นทางการเป็นเจ้าของกิจการของพี่เลยเริ่มต้นหลังจากนั้นใช่ไหม
ยัง
อย่าง
ตอนนั้นผมยังมีประสบการณ์ไม่มากพอผมก็เลยย้ายจากอันเนี้ยไปอยู่ Yellow Pages แล้วพอผมทำ Search Engine ทำอยู่ที่กลุ่มชินประมาณ 3 ปีอ่ะผมก็เลยไปสมัครงานที่บริษัท Search Engine จริงๆผมได้ที่ Yahoo
อ๋อพี่ไปทำที่ Yahoo เลย
ผมก็เลยไปทำที่ Yahoo
Yahoo ที่ไหนพี่ที่ประเทศไทยเนี่ยเหรออ๋อสิงคโปร์เป็น regional เลย
สิงคโปร์ move ไป regional กลับมาเมืองไทยก็มาอยู่ Samsung
แล้วเส้นทางการเป็นเจ้าของกิจการของพี่เริ่มต้นได้ไงพี่
ครับ ก็พออยู่บริษัทใหญ่ๆมาก็เริ่มมั่นใจทีนี้ทำงานมาประมาณ16ปี
16 ปี
เงินทุนเราก็เริ่มพอมีแล้วนะ
อืม
ถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเองเนี่ยมีอะไรที่เราทำแล้วมันน่าจะเอาประสบการณ์ของเราเนี่ย springboard แล้วทำให้มันดีขึ้นได้มั่งมันมีเทรนด์ของการทำ content marketing เกิดขึ้น
คำ
ถ้าหากผมเปิดเอเจนซี่สาย content marketing นี่น่าสนใจผมเป็นคนไม่มั่นใจผมก็เลยคิดว่าถ้าจะทำให้มั่นใจเราต้องหา partner ผมก็ไปเจอน้องคนหนึ่งชื่อ Ad Maxi ก็คือสุนาถนะครับเขาเป็น CEO Rabbit Tail ผมบอกผมมีไอเดียอยากเล่าให้เขาฟัง
ซึ่งตอนนั้นปีอะไรพี่ยุคนั้นน่าจะเป็นปี
ตอนนั้นปี 2014 ผมบอกว่าเมืองไทยมันยังไม่มีนะถ้าหากว่าทำเนี่ยมันน่าจะดีแต่ว่าพอ
คำ
Brainstorm กันหลายรอบ เราก็พบว่ายุคนั้นน่ะมันเป็นยุคของโฆษณา advertising เนี่ยมันกำลัง shift มาเป็น digital advertising
คำ
เอ๊ะทำไมเราต้องไปเปิดเหมือนคนอื่นด้วยอะเปิดเป็น content marketing คำว่า content ยุคนั้นก็ดูไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ เพราะทุกคนทำ content อยู่แล้ว แล้วคำไหนล่ะที่มันจะเป็นการเป็นภาพจำที่ชัดขึ้น ปรากฏว่าวงการ PR เขายังทำอะไรเหมือนเดิมเลย แล้วถ้าผมเปิดเป็น Digital PR Agency ล่ะ คนฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ให้ค้นหา แล้วผมก็สนุกกับคำนั้นมาก
อืม
จนถึงวันนี้นะ ผมก็เลยคิดว่าไอเดียของผมชัดๆเนี่ยที่ไปคุยกับ Rabbit Tail วันนั้นนะก็คือการทำ Digital PR Agency นั่นแหละ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
นั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดบริษัทชื่อ Moonshot ขึ้นมา
อ๋อ
ตอนเราอยู่บริษัทใหญ่ ๆ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวามีคนอยากร่วมงานกับเราด้วยเสมอ
อืมอืม
แต่พอเรามาเปิดเองมันเป็นบริษัทเล็กๆ
อืม
หันไปซ้ายหันไปขวามันเริ่มไม่มีใคร มันมีแต่เรากับ partner
อืม
ผมเป็นคนเร็วละเอียดนะ ผมก็จะมีความแบบไล่บี้งานนิดนึง เพราะว่าอยู่ corporate มันขับเคลื่อนด้วยตัวชี้วัดหรือ KPI อะครับ
คำ
ปรากฏว่าพอไล่บี้น้องๆในบริษัทเนี่ยฮะผมจำได้มีน้องทีมงานเก่าคนหนึ่งตอนนี้ไปได้ดีแล้วกตัญญูสว่างศรีขอเอ่ยชื่อ
คำ
ผมโทรไปไล่บี้งานเป็นวันอาทิตย์ Gen X แบบผมเนี่ยไม่มีทางเข้าใจ Gen Y แบบเขาอะว่าการพักผ่อนเสาร์อาทิตย์เป็นเรื่องสำคัญไอ้กตัญญูบอกว่าพี่ปองผมไม่โอเค
เข้าใจ
ที่ทำงี้ไม่ให้เกียรติกันสไตล์ที่ผมทำแบบนี้กับกตัญญูเนี่ยผมทำกับคนอื่นด้วย
อืม
น้องๆที่อยู่รอบตัวก็จะรู้สึกผมมีรังสีอำมหิต แค่เราไปถามว่ากินข้าวด้วยกันไหมไม่มีใครอยากไปกินข้าวกับผมเศร้านะ พอมันยังไม่ลงตัวน้องๆ มันก็เริ่มรู้สึกแบบวางองค์กรก็แผนกก็ไม่ครบถ้วนอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยู่กันนาน
อืม อืมอืม
วันหนึ่งก็คือน้องลาออกพร้อมกัน 3 คน partner ก็เรียกพี่ปองทำอะไรวะ ผมก็บอกว่าเด็กออกก็เราก็ต้องรีบหาใหม่แก้ปัญหาให้ลูกค้า
อืม พี่ก็มองไปข้างหน้าอย่างเดียวแหละ
มองไปข้างหน้า ลุยไปข้างหน้า
อืม
พี่ปองหยุดเป็น MD ก่อนเลย หยุดเลย
ให้พี่หยุดเป็น MD ก่อนเลย
นี่ผม co-found มาคุณนะ
อืม
เขาบอกพี่น้องลาออก3คนนี้เรื่องใหญ่มากนะเราก็บอกว่าเอ้ยเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่มันถึงขั้นให้เราหยุดทำในสิ่งที่เราเชื่อเลยเหรออะไรเงี้ย
อืม
กลับไปนั่งตีอกชกหัวกับตัวเองน้ำตาซึม หรือว่าเราแม่งไม่เหมาะตรงนี้หรือเราแม่งทำไม่ได้เราต้องเลิกวะผมเป็นคน move on ง่าย ผมเป็นคนเรียนรู้ไวอะรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work ถ้าไม่ work จนถึงขั้นมันมี wake up call แบบนี้แล้วอะแปลว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่
อืม
ผมถึงเข้าใจว่าจริง ๆ มัน agency มันคือ people business ถ้าเราไม่ได้ใจคน เราดูแลคนไม่ดี ไม่มีใครอยากทำงานให้หรอกแล้วผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนสไตล์การทำงาน ปรากฏว่าพอผมไม่ได้ไล่บี้ KPI จัดๆทุก quarter อะไรเงี้ย แต่ผมดูแลเขาดี ผม ถามความคิดเห็นให้เวลาทำงานอย่างเหมาะสม ให้เกียรติกันและกัน ปรากฏว่าธุรกิจผมดีขึ้น
ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สุดท้ายในวันนู้นที่มันดูเหมือนจะเป็นวันที่เฟลเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่เปลี่ยนตัวเองจนทำให้ธุรกิจมันดีขึ้นมาด้วย
พอถึงไอ้จุดที่เราคิดว่าเราเป็น better version of me แล้วนะ จู่ๆตอนนั้น CEO ในกลุ่มพี่ผมว่า winter is coming เศรษฐกิจมัน slow down
อ่า
โควิดมา
อื
ปลายปี 2019 โควิดมา
ม
โอ้โห ลูกค้าที่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน คุณปองคะขอเบรกงานนะคะเอาแล้วเงินเดือนน้องที่เราแบกอยู่ แต่งานหยุด
ตอนนั้น fixed cost กี่หลักเนี่ย
หลักหลายล้าน
หลายล้าน
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ ทุกคนต้อง work from home สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลาย ๆ บริษัทช่วงนั้นบางที่ก็ lay off กัน ของผมผมก็ไม่ถึงขั้น lay off แต่ผมลดเงินเดือน
ลดเงินเดือน
ตัวเองผมลด
อ๋อ
50%ถ้าผมไม่รับเงินเดือนเลยผมน่าจะอยู่ไม่ไหวไม่มี
ครับ
เงินกินข้าว ผมขอให้ management ช่วยกันลดอีกจำนวนหนึ่ง
ก็คือพี่ตัดเงินเดือนตัวเองออกไปครึ่งหนึ่งส่วน management ก็คือ 25% แล้วน้องๆเหรอพี่
ของ management อีก 25% ผมไม่ตัด
อ๋อไม่ตัดเลย
ผมไม่ตัดน้องๆ คนที่ไม่ได้เป็นระดับ manager ผมไม่ได้ตัด ต้องบอกว่าในของคนที่เป็น early stage คนที่เป็น entry level เขาไม่ได้มากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือถ้าผมไปตัดเขาอีกอ่ะเขาจะลำบากหนักมาก
ครับ
แต่กว่าจะรอดมาได้มันก็เกิดดราม่าต่างๆนานา เราไม่รู้ว่าเราจะต้องหักเงินเดือนแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ น้องอยากได้ความชัดเจนว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะกลับมาจะได้จัดการการเงินกันถูก
อืม
เราเองก็ตอบไม่ได้
อืม
เราคิดได้ตอนนั้นก็คือ เราพยายามสร้าง value อะไรให้ลูกค้าได้บ้างดีกว่า จัดทำ training ให้ลูกค้าเยอะๆเลย เพราะเรารู้สึกว่าไหนๆมันไม่มีงานที่เป็นแคมเปญหรืองานสื่อสารหรือจัดอีเวนต์อะไรก็ยากผมว่าเราทำ training เราทำ webinar ก็ยังเป็นคุณค่าให้กับลูกค้าในระยะยาวได้ ปรากฏว่าลูกค้าที่เขาออกมาทำอะไรไม่ได้ เขาก็มาเรียนออนไลน์กับผมได้ ก็เลยกลายเป็นความผูกพันที่ยาวตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ คือมันมีทั้งการต้องประคับประคองจิตใจทีม มันมีทั้งการ connect กับลูกค้า มันมีทั้งเรื่องของ business model ด้วย แล้วผมก็เริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ไอ้คำว่า digital PR ของเราเนี่ย มันยังใช่อยู่ไหมนะ ผมจะทำอะไรก็ได้ที่ลูกค้าได้ brand image โดยการใช้ digital tactic แต่ความเป็นจริงแล้วคือมันไม่ควรจำกัด tactic ว่ามันจะเป็นแค่ดิจิทัลอย่างเดียวหรือทำ traditional ด้วย ออนไลน์ออฟไลน์ผมควรทำให้ครบ ผมก็เลยคิดออกว่าจริง ๆ แล้วอะผมไม่ใช่ digital PR หรอก แต่ผมเป็น PR in digital age ผมก็ไปเจอพี่ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อพี่พัง พี่พังเป็นอดีตผู้บริหารบริษัท PR agency ใหญ่เจ้าหนึ่งของโลก เป็นคนไทย ก็ขอแกกินข้าว ขอแก ขอความรู้แก ขอ wisdom แก ปัญญาแก ตอนนั้นผมไม่มีปัญญาแล้ว ผมก็เปิด org chart ให้แกดูแล้วเปิด culture ให้แกดู แกบอกว่าดีมากเลยทุกอย่างที่ทำมาถูกหมดเลย แต่ผิดอยู่อย่างเดียวอะไรครับพี่ way ที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็น campaign base เกินไป แต่ว่าวงการ PR เนี่ย มันเหมือน กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว เพราะฉะนั้น PR มักจะ ทำกันยาวๆ สัญญามันเป็นรายปี ถ้าหากว่าเราสามารถอยู่ยาวๆ เป็น long term partner กับลูกค้าได้ แล้วสร้างความสำเร็จได้ให้ลูกค้าได้ในระยะยาว องค์กรถึงจะ sustain คำนี้เพียงคำเดียว
อืมเหมือนปลดล็อกเลยนะพี่
มันพลิกชีวิตผมปลดล็อกเลย มัน unlock ผมให้เข้าใจว่าอ๋อ แล้วเมื่อก่อนผมยึดติดดิจิตอลมากเกินไป
อืม
มันทำให้ผมรู้แล้วอ๋อ หลังจากนั้นผมจะต้อง recruit คนแบบไหน ผมจะต้องวางทีมแบบไหน ทำอะไรและไม่ทำอะไร สิ่งที่เป็นจุดแข็งของ Moonshot ในปัจจุบันผมเปลี่ยนวิธีการ define ใหม่ว่า จากเน้น creativity สูงสุดเลยเหมือนกับ Rabbit Tail ผมบอกว่าไม่ มันคือ strategy มันคือ strategic based PR consultant แต่เราไม่ทิ้งตัวตนด้านดิจิทัลของเรา เราเอางานเอาดิจิทัลเนี่ยมาสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงให้กับแบรนด์ แต่เราก็ไม่ทิ้งตรงส่วนที่มันเป็น traditional โลกเก่า มันเลยเป็น O to O online to offline offline to online social media ทุกอย่างคงอยู่แต่เราเขียนข่าวส่งข่าวครบเลย เราก็เลยพบว่าวิธีการที่เราไม่สุดขั้วเกินไป ถ้าเปรียบเทียบนะก็คือเมื่อก่อนนะผมขายรถ EV อะแต่คนยังต้องการรถน้ำมันอยู่อะตอนนี้ผมต้องเป็นรถไฮบริดให้ได้
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอผมปรับมาเป็นรถไฮบริดบวกกับการบริหารจัดการที่พี่พังแนะนำมา Moonshot ก็เลยเริ่มลงตัว ผลประกอบการจากตอนแรกติดลบมหาศาลกลับกลายเป็นปีถัดมาบวกขึ้นทันที เป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่ก่อร่างสร้าง Moonshot ขึ้นมาใน 8 ปี
โอ้สุดยอดสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้จากวิกฤตในครั้งนั้นคืออะไรครับ
อย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ มันเป็นคำเดียวที่อยู่ในหัวผมมาตลอด คือเราเลือกทิศทางนี้ด้วยตัวเราเองแล้ว เพราะฉะนั้นคือเราย่อมทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด ถ้าคุณเลือกทางนี้แล้วนี่คือทางที่คุณกำหนดแนวทางด้วยตัวคุณเองแล้วอะนี่คือที่ของคุณ คุณอย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก นั่นเป็นแค่เสียงที่เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่อยู่ข้างนอก แต่ถ้าหากว่าคุณแม่งเจ๋งพอ คุณแม่งอยากประสบความสำเร็จมากเพียงพอ คุณอย่าฝ่อ ผมเชื่อว่าคุณก็มีช่วงเวลาที่ท้ออย่างที่ผมบอกว่าผมไปหาจิตแพทย์ จริง ๆ ผมต้องการใครมาฟัง คือเรามีความคิดของตัวเราเองอยู่แล้วแต่ว่าเราถามความคิดเห็นจากคนอื่นก็ได้ เสร็จแล้วเราฟังความคิดเห็นเหล่านั้นแล้วตัดสินใจด้วยตัวเราเอง แต่คุณต้องอย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก อย่าไปเชื่อคำนั้น จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง แล้วผมมั่นใจว่าคุณจะผ่านไปได้ ต้องบอกว่าในโลกนี้มันมีกล่องอยู่2ใบของผู้ประกอบการ คือความฝันกับความจริง ความฝันตอนนี้ผมเปิด Moonshot ใหม่ๆ ผมคิดว่าผมจะเปิดเอเจนซี่สาย PR ที่เอาดิจิตอลมา disrupt มัน ผมคิดว่ามันต้องได้เหมือนตอนที่วงการโฆษณามี digital advertising เข้ามา ปรากฏว่าโลกของ PR ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ความฝันของผมไปได้แค่ 20% นะทุกวันเนี้ยไม่ถึง 100% ที่ผมอยากเปลี่ยน แต่ว่าพอเราจัดการความคาดหวังกับใจเราเอง ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นคือเราต้องอยู่กับมันให้ได้แม้มันจะไม่ perfect เพราะมันก็เป็นเช่นนั้น
ถ้าความเฟล นั่งอยู่ข้างหน้าพี่ตรงนี้ พี่อยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ขอบใจที่นายเข้ามา ที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเรารู้นะว่าเดี๋ยววันนี้เราเจอกันแล้ววันหน้าเดี๋ยวนายจะมาหาเราใหม่แต่ในวันนั้นเราก็จะแกร่งยิ่งขึ้นจนที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับนายได้ตลอดไปแต่เราไม่ยอมให้นายอยู่กับเราตลอดเวลาหรอก
ความสุขของพี่ในวันนี้คืออะไรครับ
ลูกครับ
ลูก
<laughs> ลูกครับลูกครับแล้วก็ความสุขของน้องๆเพราะว่าพอจากตอนที่ผมเปลี่ยนวิธีคิดวิธีบริหารวันนั้นผมก็ไม่เคยฉายรังสีอำมหิตออกมาอีกเลยผมเป็นคนที่ดีกว่าวันนั้นมันทำให้เกิดความสุขนะน้องๆในบริษัทนะฮะเขาต้องการพลังงานที่ดีจาก คนที่เขาทำงานด้วยอยู่แล้วยิ่งเจ้าของบริษัทยิ่งต้องเสริมพลังตรงนี้ให้เขาเพราะฉะนั้นคือความเครียดของเราหรือความสุขของเราคนรอบตัวเขารับรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถส่งผ่านพลังบวกพลังที่ดีเหล่านั้นออกมาได้มันก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานให้เขามากๆ
ก้าวต่อไปของพี่คืออะไรครับ
ผมอยากได้รางวัล Cannes Global ที่มาจากการ initiate ของ Moonshot เองไม่ได้ทำงานกับ partner ที่เป็น advertising นะผมกำลังหาทางที่จะได้รับ brief งานที่มันมี impact นั้นอยากทำงานที่มันมีความหมายกับคนเนี่ยผมรู้สึกว่าการตั้งหมุดหมายเป็นรางวัลเนี่ยไม่ใช่ผมบ้ารางวัลนะฮะแต่ผมอยากให้ทีมงานมีผ้าซับเหงื่อเป็นความสำเร็จที่เขาจับต้องได้ที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับ Moonshot เป็น Moon Shooter แล้วเขายังสามารถที่จะเติบโตแล้วเก็บสิ่งนี้เป็นความภาคภูมิใจในอนาคตของเขาด้วย
เป็นกำลังใจให้ครับพี่แล้วก็จะติดตามต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณโจกับทีมงานมากนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับพี่ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ปองในวันนี้นะครับข้อแรกเลยก็คือผมว่าเราทุกคนที่เกิดมาเนี่ยและเติบโตมามันก็จะมีกรอบบางอย่างที่มัน ล้อมกรอบเราห้อมล้อมเราอยู่เสมอ คราวนี้กรอบเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะถูกสร้างโดยครอบครัวโดยสังคมโดยกลุ่มเพื่อนเราที่เราคบอยู่ อย่างของพี่ปองเองเนี่ยกรอบของเขาก็คือด้วยความที่คุณพ่อเขาเป็นข้าราชการก็อยากที่จะให้ลูกประกอบอาชีพเป็นทนายความ เพื่อให้เติบโตมานะฮะแต่สุดท้ายข้างในใจของพี่ปองเนี่ยเขาอยากเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์เขาชอบในเรื่องของศิลป์เขาชอบในเรื่องของการสื่อสารและสุดท้ายชีวิตของเขาหลังจากที่เขาเลือกเส้นทางที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเส้นทางที่ใช่และตอบโจทย์สำหรับชีวิตเขา เพราะสุดท้ายแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเราไม่ได้มีหน้าที่มาใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นเขาพอใจ ถ้ามันเป็นชีวิตของเราเองแล้วเราไม่พอใจกับชีวิตเราแต่คนอื่นพอใจเราอาจจะหลงทางอยู่หรือเปล่าแต่ก็อาจจะต้องระวังนะฮะบางทีการที่คนอื่นเขาเป็นห่วงเราเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความหวังดีเราอาจจะต้องมาทบทวนดูจริงๆแยกให้ออกระหว่างความหวังดีกับการโดนล้อมกรอบเราอาจจะเอาความหวังดีของเขามาพิจารณานะครับและเราก็มาประกอบร่างให้มันเป็นเส้นทางชีวิตที่เราเลือกเองอย่างแท้จริงแล้วเราก็สื่อสารความต้องการของเราที่มีเนี่ยให้คนรอบข้างเขาเข้าใจสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมได้อย่างน้อยที่สุดถ้าเราเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงแล้วเราก็ตรงมั่นใจเดินหน้าในชีวิตในเส้นทางที่ตัวเองเลือกไว้ต่อไปนะครับแล้วสุดท้ายเราก็สามารถเป็นอย่างพี่ปองที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขามีความสุขแล้วเขาก็สามารถสำเร็จกับชีวิตที่เขาเลือกเดินเองได้ครับข้อที่2ที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ปองนะครับแน่นอนว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมีอีโก้อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะไม่มีใครไม่มีอีโก้เหมือนที่พี่เล้งเอ็มเฟกได้บอกไว้นะครับ อีโก้ก็เหมือนหินปูนครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องไปขูดหินปูนทุก6เดือนใช่ไหมฮะตามที่ทันตแพทย์แนะนำอีโก้ก็เหมือนกันครับเราจะต้องคอยหมั่นทบทวนตัวเองอยู่เป็นประจำนะฮะวิธีการที่ผมทำเนี่ยผมก็ต้องพูดเลยว่าผมก็เผลอให้อีโก้เนี่ยเข้ามาครอบงำผมอยู่เรื่อยๆก็พยายามที่จะออกไปทบทวนนะครับว่าสิ่งที่อีโก้มันมาครอบงำเราเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างสิ่งที่เราทำอยู่มันมีตรงไหนที่เราคิดเข้าข้างตัวเองเกินไปหรือเปล่าพยายามที่จะรับฟัง feedback ในบางช่วงผมก็ต้องยอมรับตรงๆด้วยเหมือนกันนะฮะว่าบางช่วงผมก็รับฟัง feedback ยากด้วยแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราฝึกนิสัยตัวเองให้ดีเนี่ยเราก็จะค่อยๆรับฟัง feedback ได้ง่ายขึ้นและข้อสุดท้ายครับสำหรับคนที่มีวิธีการที่ป้องกันไม่ให้อีโก้มันมาครอบงำเราได้ก็คือการที่เราหา mentor หรือพูดง่ายๆก็คือหาอาจารย์ครับหาคนที่เรานับถือหาคนที่เราอยากที่จะเอาเขามาเป็นแบบอย่างหรือบุคคลต้นแบบที่เราอยากจะมีชีวิตแบบเขาในอนาคตเราก็ไปเข้าหาเขาเลยครับไปเรียนรู้จากเขาไปขอคำแนะนำจากเขาถ้าเราได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อีโก้ของเราเนี่ยมันไม่สามารถมาครอบงำเราได้มากนักแน่นอนว่ามันยังไงมันก็ต้องมีนะฮะเราก็แค่มาคอยทบทวนรับฟัง feedback และให้ mentor ของเรามาคอยแนะนำเราเพื่อที่เราจะได้ไม่ให้อีโก้มันมาครอบงำเราจนทำให้เราสร้างผลกระทบได้อย่างพี่ปองเองนะครับในช่วงหนึ่งเองเขาก็อาจจะมีอีโก้ครอบงำมีวิธีการที่เขาเคยชินอยู่จนทำให้เขาแผ่รังสีอำมหิตออกไปกับทีมงานซึ่งมันสุดท้ายเขาก็ยอมรับตรงๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขในชีวิตหรือในการทำงานด้วยซ้ำสุดท้ายมันก็ทำให้เขาก้าวข้ามตรงนั้นมาได้และกลายเป็นอย่างในทุกวันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูรายการโคตรเฟลนะครับแน่นอนว่าอย่าลืมที่จะคอยไปหมั่นทบทวนตัวเองกระเทาะอีโก้ออกไปด้วยนะฮะผมเนี่ยก็ตั้งใจแล้วว่าคงจะต้องหาโอกาสทบทวนตัวเองให้บ่อยขึ้นจะได้ไม่เผลอให้อีโก้มันมาครอบงำได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับพอใจกับสิ่งที่เรามีความฝันกับความจริงมันสามารถไปด้วยกันได้เราก็แค่ฝึกจิตใจของเราเองให้พอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน และเราก็มีความสุขในทุกชั่วขณะในแต่ละวันไปเรื่อยๆครับเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องเอาจิตใจของเราไปพะวงอยู่กับเป้าหมายอยู่กับอนาคตจนเกินไปครับอยู่กับปัจจุบันเข้าไว้ครับยังไงก็ผมและทีมงานโคตรเฟลก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับในการเดินหน้าสู่เส้นทางแห่งความฝันครับ